วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตนวชิระ เป็นสถานศึกษาในสังกัดสถาบันพระบรมราชชนก กระทรวงสาธารณสุข โดยเป็นสถาบันสมทบของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยเปิดสอนนิสิตในหลักสูตรพยาบาลศาสตรบัณฑิต และผู้ช่วยพยาบาลศาสตรบัณฑิต วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตนวชิระ มีการพัฒนามาจากโรงเรียนผดุงครรภ์แห่งแรกของประเทศไทย ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า โดยได้เป็นสถาบันสมทบกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตบางเขน ในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทางวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตนวชิระ ได้ร่วมกิจกรรมกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์มากมาย อาทิเช่น กิจกรรม Freshy day Freshy night ซึ่งกิจกรรม Freshy day Freshy night ในช่วงเช้านั้น จะเป็นกิจกรรมทำบุญตักบาตร ซึ่งนิสิตชั้นปีที่หนึ่งทุกคน จะได้ร่วมกันทำบุญครั้งใหญ่ในครั้งนี้ร่วมกัน หลังจากนั้นจะเป็นกิจกรรมการทำความสะอาดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และร่วมกันปรับภูมิทัศน์ต่างๆในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ให้ดูสวยงามและร่มรื่นมากยิ่งขึ้น ในช่วงกลางคืนจะมีคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องชื่อดังต่างๆมากมาย รวมถึงการประกวดดาวเดือน ซึ่งเป็นตัวแทนของแต่ละคณะมาร่วมการแข่งขันกันทุกคน และยังมีบูธกิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายอีกด้วย ทำให้พี่และน้องมีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน และยังทำให้วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนพรัตนวชิระ กับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ได้เป็นสถาบันพี่น้องกันอย่างแท้จริง